ยาริสเก๋งเกียร์ออโต้ค่างวด 2,500 บาท เสี่ยยะจัดให้แล้วครับผม มาครับ นี่คือเก๋งโตโยต้ายาริสปี 2016-17 แม็กซิ่งซิ่งรอรอแม็กใหม่ยางใหม่เสี่ยยะจัดให้อยู่แล้ว ภายในสวยกริบเกียร์ออโต้ผ่อน 2,500 บาท ฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียวจ้ะ รถรับประกันเลยบางเดิมสวยไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำไม่ตีลังกา ไม่พลิกคว่ำจ้ะ ตัวนี้เป็นตัว G ตัวท็อปนะครับนะ หัวนงหัวน็อตท้ายเดิมครับผม ท่อซิ่งเสียงหวานอีกแล้วบล็อกแม่แรงคู่มือยางอะไรอยู่ครบจบ0 บาทบัตรใบเดียว พ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวน เกษตรกรกรีดยงกรีดยางเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์ค้าขายหาบเร่แผงลอยจบ0 บาท เลขไมล์90,000โลพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันกุญแจเป็นรีโมทปุ่มพุชสตาร์ทโอ้โห จะสวยไปไหน แล้วนี่เหลืออีก10กว่าวันปีใหม่แล้ว พี่น้องยังไม่ต้องเจอค่างวดหรอกครับ ไปเจอค่างวดเดือนไหนรู้ไหม มีนาคม 2567 โอ้โห โคตรสุดครับผม มาดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องเดิมๆ สวยๆ เครื่องแห้งเลย ขาวใสครับ หัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิม สติกเกอร์มอกอยู่ครบ จบ0 บาท บัตรประชาชนใบเดียวกับยาริสตัวท็อปปี 2016-17 2,500 บาท 6 งวดแรก หลังจากนั้นค่างวด 5,000 6,000 ตลอดสัญญาเท่านั้นครับพี่น้อง ขายแค่ 300,000 จะถูกไปไหน ฟรีดาวน์เสี่ยยะจัดให้ แจ๋ว